สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index ห้าสิบ จากเมื่อวานนี้ หกสิบเก้า มาพูดถึงตัวเลขที่ตลาดจับตา สองทุ่มครึ่งเวลาไทยวันนี้ ตัวเลข Nonfarm อัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตร และตัวเลข unemployment ตัวเลขอัตราการว่างงาน นะ รอบที่แล้วถ้าใครจำได้ตัวเลข Nonfarm เนี่ย ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตลาดคาดการ สองแสนสองพัน ตำแหน่ง ออกมา สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง ชี้ให้เห็นว่าตลาดแรงงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ย นอกภาคเกษตรถือว่ามีการเจริญเติบโต นะ แต่ในส่วนของตัวเลข unemployment อัตราการว่างงานของรอบที่แล้วเนี่ย มันเป็นขาขึ้นจาก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เฟด ออกมาลดดอกเบี้ยตอน เอฟ โอ เอ็ม ซี งวดสุดท้าย และเฟดก็ส่งสัญญาณว่า ถึงแม้ผมจะลดดอกเบี้ยงวดนี้ ปี สองพันยี่สิบห้า ผมอาจจะลดน้อยลงนะ ซึ่งเราเห็นแล้วใน Economic Projections จะลดแค่ สอง ครั้งในปีนี้ นะครับ ทีนี้ ในส่วนของรอบนี้เนี่ย ตัวเลข Nonfarm ตลาดคาดการณ์ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับ ส่วนตัวเลข unemployment เนี่ย อัตราการว่างงานตลาดคาดการณ์ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ คนใหม่ที่มามา คิดง่ายๆเลย เราต้องการให้ตัวเลขอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ และต้องการให้ตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ย สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ นะครับ ผู้สาชาวบ้านคือ เราต้องการให้ตลาดแรงงานสหรัฐอเมริกาเนี่ยอ่อนตัวลง เพื่อเฟดจะลดดอกบ่อยขึ้น เพื่อ พิมพ์เงินเร็วขึ้น เพื่อ Bitcoin และทองคำเห็นแท่งเขียวเร็วขึ้น นะ วงเล็บเราต้องการเห็นตัวเลขแรงงานที่อ่อนตัว แต่ไม่ต้องการเห็นความหายนะ นะครับ ยกตัวอย่างค่ำคืนนี้ อัตราการว่างงานตลาดคาดการณ์ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันออก สี่จุดสี่ โอเคหวานเจี๊ยบ แต่ถ้ามันออก หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อันนี้ ลาก่อน Starbucks สวัสดี ทรี in วัน นะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขที่สถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ย เอ่อ เขาคาดการณ์ ในส่วนของ อัตราการว่างงานก่อนนะ อัตราการว่างงานเนี่ยตลาดคาดการณ์ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกสถาบันมองว่าน่าจะออก สี่จุดสอง สี่จุดสาม หรือ สี่จุดสี่ ไม่มีใครมองต่ำกว่า สี่จุดสอง นะครับ แต่ในส่วนของอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย เรามี สิบเก้า สถาบันที่คาดการณ์ สิบเอ็ด สถาบันเนี่ยมองต่ำกว่าที่คาดการไว้ แปด สถาบันมองว่าสูงกว่าที่คาดการไว้ สรุปง่ายๆคือ สถาบันส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าตัวเลขคืนนี้จะออกมา ดีสำหรับตลาดคริปโต นะครับ ต่อไปมาพูดถึงสิ่งที่ตลาดเจ้าพูดถึง ตลาดเจ้ามองว่าเป็นข่าวดี ข่าวนี้นะครับ คณะกรรมการสภาบริการทางการเงินสหรัฐอเมริกาเนี่ย แต่งตั้งคุณไบรอัน สตีล มานั่งเป็น chairman ของอนุกรรมการฝ่าย Digital Asset นะ คือเรื่องนี้เนี่ย ตลาดเจ้าให้ความสำคัญเพราะอะไร ไบรอัน สตีล เป็นหนุ่มใหญ่ไฟแรง อายุ สี่สิบ ต้นๆ ฝั่ง Republican และเป็นคนที่ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่า ผมต้องการเห็นความชัดเจนของอุตสาหกรรมคริปโต ความชัดเจนของอุตสาหกรรมก็แน่นอนหลักๆ อะไรเป็นอะไรไม่เป็น Security นะครับ และพอเขารู้ว่าเขาถูกแต่งตั้งเนี่ย ก็ออกมาทวีตนี่นะครับ uh, excited to serve as the chairman of the subcommittee on digital assets, financial technology and artificial intelligence. I am ready to get to work นะผมตื่นเต้นมากที่จะมานั่งเป็น chairman ดูแลในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิตอลดูแลเทคโนโลยีทางการเงินเรื่อง เอ ไอ ผมพร้อมทำงานครับนะครับ และเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญต่อภาพใหญ่ภาพกว้างของโลกคริปโตยังไง วันนี้มีบทความจาก Fidelity บทความที่ถ้าให้ผมสรุปเนื้อๆเนี่ยเขาพูดประมาณว่า สิ่งที่ขับเคลื่อนตลาดคริปโตอย่าง อี ที เอฟ นะ Bitcoin อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกามี Ethereum อี ที เอฟ ที่สหรัฐอเมริกามีเนี่ย เอาละไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นกาวที่นักลงทุนดมไปแล้วนะ อี ที เอฟ ตัวต่อๆไปจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี จะเป็น เอ ได้เป็นอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ตื่นเต้น แต่ไม่ตื่นเต้นเท่าเรื่องต่อไปที่กำลังมา เรื่องการแข่งขันระดับนานาชาตินะการแข่งขันทั้ง country และ state นะทั้งระดับประเทศและระดับรัฐ ยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยรัฐไหนจะถือ Bitcoin ไว้ในคลังก่อน ประเทศไหนจะถือ Bitcoin ไว้ในคลังและจะถือเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นกาวที่มาขับเคลื่อนตลาดคริปโตในรอบต่อไป เป็นกาวล็อตใหญ่ที่อยู่ในโกดังที่ยังไม่ออกมา แต่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังเปลี่ยนขั้วการเมืองกำลังวางหมาก วางตำแหน่งคนสำคัญสำคัญ ให้คนสำคัญสำคัญเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการเสนอนโยบายในการออกกฎระเบียบกฎหมายให้ประเทศเนี่ยเข้ามาถือสินทรัพย์ดิจิตอลไว้ในคลังนะครับ เพราะทุกประเทศทั่วโลกยกเว้นเกาหลีเหนือ จะทำอะไรเนี่ยมันต้องมีการโหวตมันต้องมีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า bureaucracy นะการเมืองเรื่องอะไรที่แบบต้องเข้าสภาแล้วมันช้ากว่าที่แบบเอกชนทำนะเพราะนั้นซื้อถืออดทนรวย ดูข่าวเป็นดราม่าดูข่าวเป็นละคร อย่าไปสนใจอะไรกับระยะสั้น นะครับ ถ้า การวางหมากของแต่ละประเทศเกิดขึ้นเนี่ยการแข่งขันระดับนานาชาติมา เศรษฐีใหม่คริปโตจะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดผมเชื่ออย่างนั้น เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม